สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่ใหม่เจอวน Official ค่ะ สวัสดีเช้าวันที่ 17 นะคะ 17 ของเดือน พฤษภาคมนะคะ ค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะคะกำลังจะไปเที่ยวนะคะ ท่องเที่ยวที่ฮ่องกง ค่ะ เช้าๆคึกคักคนเต็มเลยนะคะ ช่วงนี้ตีสี่ ตีสี่กว่าๆเตรียมตัวแล้วค่ะ ลูกสาวกำลังเช็คอินนะคะ ไปเที่ยวกันทริปเล็กๆ ระหว่าง แม่ใหญ่ใหม่กับลูกสาวสองคนโดยเป็นการท่องเที่ยวเองนะคะ โดยลูกๆจัดการ คุณแม่กับคุณพ่อก็ เป็น <laughs> งบประมาณไปนะคะ แต่คุณพ่อไม่ได้ไปเปิดโรงเรียนนะคะ ก็เลยไปกันกับสองสาวนะคะ คุณแม่ไปกับสองสาว เตรียมตัวแล้วนะคะ พนักงาน เข้ามาแล้วค่ะ เด็กๆกำลังเช็คอินค่ะ ไม่ได้เหรอ ลูกสาวซื้อกระเป๋าน้ำหนักกระเป๋าเพิ่มนะคะ เมื่อคืนนี้โอ้ย เอาเข้าเอาออกสั่งกันอยู่นั่นล่ะ ของบ่พอเอาเสื้อผ้าออก น้ำหนักเกิน เป็นครั้งแรกนะคะของทั้ง3คนนะคะ เป็นครั้งแรกที่เราไปเที่ยวก็ฮ่องกงนะคะ แล้วก็ไปเองนะคะ วันที่2เราก็จะไป 18ก็ซื้อทัวร์เอาค่ะทุกคน one day tour นะคะ <coughs> สัมภาระ ว่าไงบ้างลูก
ใบที่เกินมาที่นิกซื้อเพิ่ม
กำลังทำความสะอาด จะตามสาวๆไม่ทัน ไปหาอย่างรองท้องก่อน แมคโดนัลล์ ไปหากินแมคโดนัลล์กัน สำหรับแม่ใหญ่ใหม่นี่บ่ได้ย้านเลย แม่ใหญ่ใหม่ซื้อข้าวต้มมัดมาแล้ว บ้านเฮา อัน มัดหนึ่งบ่ห้า มัดละห้า อันไหนของเรา ฮ่องกง
6:20นี่ไงฮ่องกง
นี่ไง เออ โอเค อันนี้เที่ยวบินเรา 14 FD 508ค่ะ อันนี้คือเอกสารที่เตรียม เอกสารอยู่กับหนูใช่ไหมลูก เอกสารที่นั่ง เช็ค นี่ค่ะ คือถ้าพวกเป็นเจลน้ำๆนี่ก็ ค่ะ ครีมเจลนะคะ อันนี้บ่ได้ค่ะ หลายหลายเกินบ่ได้120จั่งซี้บ่ได้ค่ะ พวกกรรไกรคัตเตอร์บ่ได้ห้ามขึ้นเครื่องค่ะพี่น้อง ห้ามขึ้นเครื่องนะคะ พวกอาวุธนะเป็นข้อห้าม ไปค่ะนำลูกสาวบ่ทันวิ่งวิ่งแล่น เดี๋ยวสิหลงนำลูกสาวบ่ทัน โอ้มันซื้อของแล้วหาซื้อแนวกินแล้วลูกข้อยได้น้ำพี่น้อง กระเป๋าห้ามวางไปทั่ว
ใส่ให้ไหม
มีข้าวต้มผัดอะไรคะ
อ่ะเธอกินให้หมดก่อนข้าวต้ม
โอเค ไปกินข้าวต้มมัดก่อนพี่น้องบ่ได้บ่มีข้าวเหนียวบ่ได้ค่ะพี่น้องเราไปไสขาดข้าวเหนียวบ่ได้สามติ้ว55บ้านเราสองติ้ว50สองติ้ว10มาเด้อมากินข้าวเช้า
โปรดทราบ ท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน 4 ขไข่ ผึ้ง 5277 หมายเลขทะเบียน 4 ขไข่ ผึ้ง5277
ใส่อย่างน้อแบบนี้
ขณะนี้รถของท่านอยู่ในที่ห้ามจอด
บ้าดพี่น้อง
กรุณากลับไปที่เคาน์เตอร์ด่วน ขอบคุณค่ะ
ซื้อมาไส้เผือก หนู
เอาซื้อผิดอ่ะ
อืม
โอ้ย
แม่
นึกว่าไส้กล้วย
นึกว่าไส้กล้วย
ไม่ได้กินตรงนี้ กินได้ไหม
แท้เผือก เดี๋ยวไม่เป็นไรกินแต่ข้าวกับข้าว
ไม่หรือว่าไปกินอย่างอื่น
ก็กินอย่างอื่นสิ
ไม่ต้องกินไม่ต้องกิน
มันจะไป
เดี๋ยว
เดี๋ยวมันก็สร้างความไม่รู้
ไม่ต้องกิน เดี๋ยวไปซื้อใหม่
โอเคไปกัน ไปหาเพื่อนแนวไหม บาด
ก็นั่งกินเนี่ยแหละก็ ตรงนี้มีแซนด์วิชข้างบนกินแฮมเบอร์เกอร์
เออเดี๋ยวไปกินข้างบน
จะกินตรงนี้ใช่ไหมไม่จะกินข้างบน
อันไหน
ไปข้างบนดีกว่า ไปกินข้างบนดีกว่า
ตรงนี้มีอะไร
เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะทุกคนเดี๋ยวโชคดี เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ